หลังจากเดินทางมาเหนื่อยๆกับทำงานมาเหนื่อยๆนะคะ วันนี้ออนจะพาไปพักผ่อนนะคะ ที่ดอยช้างกัน
เราจะเดินทางไปดอยช้างกันครับวันนี้นี่สัมภาระเยอะแยะเลย <laughs> ไปไปกันเลยดีกว่างั้น
คนสวยอ่ะมีเยอะแต่
<laughs> อะไรวะ
โอ๊ย
อ่าไป
คนสวยกว่าเราอ่ะมีเยอะ แต่คนแบบเราอ่ะมีแค่คนเดียวนะ นี่ก็ว้าวุ่นเลยดิ
ไปกันดีกว่า เส้นทางไปดอยช้างจะมีอยู่สองเส้นทางครับ มันจะมีทางห้วยซ่านกับทางแม่สวยนะครับ วันนี้เราจะเลือกไปทางแม่สวยกันนะครับผม ก็คือออกจากสนามบินแล้วก็ตรงไปเลยทีเดียวยาวๆครับ
เอียงวะ
เต้น
โอ้
The night fades like a whispered song as time rushes on. Oh, it won't be long. Fade.
ถึงแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ฟาร์มแกะนะครับ
นี่คือจุดทางเข้านะคะ นี่เลยด้านนี้ทางเข้าอาค่ะฟาร์มวิว ค่าบัตรเข้าคนละหนึ่งร้อยนะคะ สามารถแลกน้ำได้นะคะ ค่ะค่ะได้เลยค่ะ ของฝากสามารถซื้อกลับบ้านได้นะคะ ซื้อเป็นของฝากให้ญาติพี่น้องได้ด้วย ตอนนี้ออนก็อยู่ที่อาขาฟาร์มวิวนะคะ ทางร้านก็จะมีน้องแกะน่ารักน่ารักมากมายเลย ตามออนไปดูกันเลย ไป เอาเอาลาเต้มะพร้าวหวานน้อยหนึ่งค่ะนี่ เป็นลาเต้มะพร้าวนะคะ อันนี้ อืมหอม
ตัวที่พักที่เราจะไปพักเนี่ยมันห่างจากไอ้ฟาร์มแกะตัวเนี้ยประมาณหนึ่งกิโล ก็เป็นตัวเลือกที่ดีครับ เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับการได้มาพักผ่อนแล้วแบบมาได้มาดูวิวมาดูอะไรกันเนี้ย
อืม มาดูวิวดูหมอกเนาะช่วงนี้ก็หน้าฝนแล้วแบบมีหมอกสวย รอดูพรุ่งนี้ตอนเช้าเนาะว่าจะมีไหม
ครับ จะเป็นยังไงใช่
เราจะดวงดีไหม
ครับมาหลายรอบก็ไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่
<laughs>
<laughs> แต่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเจอกัน
และเราก็ได้เวลากลับที่พักกันแล้วนะคะ ได้มาเล่นกับน้องแกะน่ารักมาก ตอนนี้ออนก็ถึงที่พักแล้วนะคะ ไปดูที่พักกันเลยว่าเป็นแบบไหนเนาะตามออนมาเลยทันทันทันอ่างว่ายน้ำชมวิวแบบหลักล้านด้านนี้ค่ะ
สวยมาก
สวยมากสวยมาก
มาพาไปดูในห้องกันเลย
อ่ะเข้าไปดูในห้องกันเลย
ไปด้วย
ชื่อเปิดไฟ
บรรยากาศในห้อง
สำหรับใครที่อยากผ่อนคลายทำงานมาเหนื่อยๆออนแนะนำที่นี่เลยนะคะ
ห้องน้ำก็กว้าง เห็นไหมมีฝักบัวกระจก ก็ที่นอนอ่ะลองมาดูลองดูฝั่งนี้อ่ะก็จะเป็นอย่างนี้อ่ะเห็นไหมเห็นวิวด้านหลังครับผมสวยมากอ่ะพาเดินไปดูซิ สวยดูดิ
สวยค่ะ
โอ้โห ก็อย่าลืมมาเที่ยวกันได้นะที่ไหน
ที่สกายวิวดอยช้างนะคะ มาเที่ยวกันได้นะคะ คือวิวหลักล้านมากค่ะ ตื่นเช้ามาถ้าโชคดีนะคะ ก็อาจจะได้เห็นทะเลหมอกตรงนี้เลยเนี่ย แนะนำนะคะสกายวิวค่ะ
ครับ
พรุ่งนี้ออนจะเจอหมอกไหมมาดูกันนะคะ ตอนนี้หมอกก็เปลี่ยนเรื่อยๆนะคะ คอยดูอีกนะคะว่าหมอกจะแบบเปลี่ยนจนแบบขึ้นมาถึงนี่ไหมนะคอยดูกันนะคะ
อืม
ดูดิ เดี๋ยวจะมีอาหารเช้ามาเสิร์ฟนะคะ เดี๋ยวออนจะให้ดูว่าอาหารเช้าอ่ะมีเมนูอะไรกันบ้างนะ ตอนนี้ออนก็จะมาชงกาแฟเช้ากินกันนะคะ วิธีชงก็จะประมาณนี้ นี่ ได้ทำอะไรด้วยตัวเองมันก็จะสนุกหน่อยนึงเนาะ
อืม
ว่าใหม่ๆสดๆเลยอ่ะ อ่า
อืม
แล้วก็ตามด้วยน้ำร้อน
รสชาติ
ขมๆรสชาติกาแฟสดๆ
อืม เอาเลย
สำหรับอาหารเช้าก็จะมีสามแบบให้เลือกนะคะ จะมีอันนี้คือแบบที่หนึ่งที่ออนแนะนำนะคะ แล้วจะมีอีกสองแบบเดี๋ยวมาดูกันนะคะ มีแบบไหนบ้าง นี่เลยแบบที่หนึ่งก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนแบบที่สองนะคะ ก็จะเป็นนี่เลยไข่กระทะ ส่วนแบบที่สามนะคะ ก็จะเป็นเซตข้าวต้มค่ะ นี่ หอม
อืม
<laughs> กินพร้อมกับ บรรยากาศก็วิวธรรมชาติ เออหมอกเต็มเลย
ขาวหมดเลย
ขาวเลย เรามารู้จักกับพี่ทิพย์นะคะ เจ้าของ Sky View Cafe and Homestay นะคะ ออนอยากรู้ว่า Sky View Cafe and Homestay ที่พี่ทิพย์ทำอ่ะ ได้แรงบันดาลใจมาจากไหน แล้วทำไมถึงตั้งชื่อว่า Sky View Cafe and Homestay ค่ะ
Sky View Cafe and Homestay ของเรา ซึ่งเราอยู่บนภูเขาเนาะอยู่
อืม
เรียกว่าง่ายๆคือท้องฟ้า ความหมายของท้องฟ้าภาษาอังกฤษก็คือ sky เนาะ
อ่า
ซึ่งเราก็อยากจะชื่อนี้เป็นที่ระลึกของลูก เพราะว่าชื่อลูกก็คือชื่อสกายแล้วก็วิวนะคะ
อืม
ก็เลยตั้งชื่อเป็นสกายวิวรวมกัน
อืม
แล้วก็ที่สำคัญสกายวิวของเรามีทั้งคาเฟ่นะคะ แล้วก็มีที่พัก มีอาหารเครื่องดื่มครบวงจรค่ะ มาที่นี่ที่เดียวคือครบหมดเลยนะคะ
อืม และวิวเกินล้าน
สว ย ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะ ผู้ใดที่สนใจโปรโมชั่นในช่วงนี้ของเรานะคะ เรามีโปรโมชั่นดีๆในแต่ละเดือนนะคะ ก็สามารถจับจองที่พักได้ใน
เดี๋ยวออนจะแปะไว้ข้างล่างนี้นะคะในเพจนี้
ในเพจ ค่ะ
ติดต่อมาได้นะคะ
ใช่ค่ะ
อืม
ที่พักของเราอยู่ใกล้ดอยดอยล้านเนาะไปหน่อยเป็นดอยช้าง แล้วก็
อืม
ใกล้ที่สุดก็คือฟาร์มแกะค่ะ
ฟาร์มแกะ
ใช่ ไม่ถึงหนึ่งกิโลนะคะ ก
ใคร็ที่เดินทางมาไกลๆเนาะพี่ทิพย์เนาะก็อยากให้อ่าแนะนำที่พักตื่นมาเห็นบรรยากาศแบบเนี้ยอยากให้แนะนำได้มาเจอด้วยตัวเองเนาะได้มาสัมผัสด้วยตัวเองมากกว่านะขอบคุณนะคะพี่ทิพย์ค่ะทาง
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
Sky View Cafe and Homestay นะคะ ก็จะมีชุดพื้นเมืองของลีซูให้ใส่บริการฟรีด้วยนะคะ ใส่ชุดชนเผ่าให้เข้าถึงกับบรรยากาศที่เราได้มาพักนะคะ จุดเด่นของชุดเลยก็คือนี่เลย หมวกคือเด่นมากค่ะนี่สำหรับวันนี้ออนขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าออนจะพาไปเที่ยวไหนฝากติดตามออนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย